ฮ่าฮ่า ดูเหมือนว่าจักรพรรดินีเทพจันทราจะสนใจในตัวบรรพบุรุษของข้าไม่น้อยเลยนะ
อืม เท่าที่ข้ารู้มา จักรพรรดิเทพต้นตระกูลท่านนี้ ดูเหมือนจะเคยสร้างวีรกรรมไว้มากมาย โดยเฉพาะเรื่องที่เคยค้นพบ
ฮ่าฮ่า ท่านกำลังพูดจามีนัยยะแอบแฝงอยู่หรือเปล่า ที่แท้นางก็จงใจมุ่งเป้ามาที่ผนึกบรรพกาลแห่งห้วงนิรันดร์จริงๆด้วย
ข้าย่อมต้องมีเจตนาแอบแฝงอยู่แล้ว หยุนเช่อ เจ้าว่าถูกไหม เริ่มกันเลย
หยุนเช่อ เมื่อกี้ทำไมข้าถึงรู้สึกแปลกๆ
ท่านผู้อาวุโส เมื่อกี้ตอนที่ท่านสนทนา ท่านเกิดเสียสมาธิ จนพลังปีศาจในร่างเกือบจะกดข่มไว้ไม่อยู่แล้ว
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เป็นข้าที่เสียมารยาทไป
เกือบไปแล้วจริงๆ
เมื่อกี้ยังดีที่หยุนเช่อไหวพริบดี
ท่านผู้อาวุโส
หยุนเช่อ ไม่สิ ข้าติดค้างน้ำใจเจ้าอีกครั้งแล้ว
ผู้น้อยไม่ได้ออกแรงมากมายไร แต่กลับทำให้ท่านจักรพรรดิเทพติดค้างน้ำใจครั้งใหญ่ได้ หากลองคำนวณดูแล้ว ถือเป็นโชคของผู้น้อยมากกว่าขอรับ
เอาล่ะ หยุนเช่อ พวกเราควรรีบไปเกลี้ยกล่อมจักรพรรดินีปีศาจทลายสวรรค์ได้แล้ว นี่ถึงจะเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของแดนเทพทั้งหมด
ท่านจักรพรรดิเทพ ผู้น้อยขอตัวลา
ดี พิษที่เหลือ ข้าจะชำระล้างด้วยตนเอง ไม่กล้ารบกวนหยุนเช่อไปมากกว่านี้แล้ว
ชำระล้างด้วยตนเองเหรอ เฮ้อ ท่านจักรพรรดิเทพ ดูเหมือนท่านจะลืมภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งไปแล้วหรือเปล่า
ภัยพิบัติอะไร
หากข้าคาดการณ์ไม่ผิด เมื่อไม่นานมานี้ จักรพรรดิเทพหนานหมิงจะต้องเคยมาที่นี่แน่ๆใช่ไหม ความสัมพันธ์ระหว่างสองแดนของพวกเจ้ามักจะละเอียดอ่อนเสมอ ตอนนี้อาณาจักรเทพปรมันเพิ่งสูญเสียสามเทพปรมันไป เขาจะถือโอกาสนี้ซ้ำเติมหรือเปล่า
เฮ้อ ต่อให้อาณาจักรเทพปรมันของข้าจะเสียสามเทพปรมันไป แต่ก็ไม่มีทางเกรงกลัวหนานหมิงหรอก
แล้วถ้าหากอาณาจักรเทพปรมันต้องสูญเสียเจ้าไปอีกคนล่ะ
จักรพรรดินีเทพจันทรา ท่านหมายความว่ายังไง หรือว่าหนานหมิงนั่นจะกล้าลงมือกับข้าจริงๆ เขามีปัญญาทำแบบนั้นเชียวหรอ
หากวัดกันที่ความแข็งแกร่ง จักรพรรดิเทพปรมันอย่างเจ้าคงไม่เกรงกลัวเขาอยู่แล้ว แต่ว่าในอาณาจักรเทพหนานหมิงมีพิษชนิดหนึ่ง ชื่อของมันคือสังหารเทพดับสูญ เป็นพิษปีศาจที่ตกทอดมาจากยุคกาลก่อน และมันยังเป็นพิษที่น่ากลัวที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน เจ้ารู้เรื่องนี้บ้างไหม
ข้านึกว่าเรื่องอะไรที่ไหนได้ ที่แท้ก็แค่พิษสังหารเทพดับสูญที่เคยใช้จัดการกับพวกเทพดาราชั้นต่ำพวกนั้นน่ะหรอ จักรพรรดินีเทพจันทรา เจ้าคิดว่าราชาอย่างข้าจะหวาดกลัวพิษปีศาจอย่างนั้นหรอ
เมื่อก่อนเจ้าอาจจะไม่กลัว แต่ตอนนี้ร่างกายของเจ้าแปดเปื้อนด้วยพลังปราณของทารกปีศาจ เจ้าจะไม่กลัวมันจริงๆหรือ
มีอะไรน่ากลัว
หรือว่าเจ้าลืมไปแล้ว หมื่นภัยไร้ชีวิต พิษล้างโลกที่เคยทำลายเหล่าเทพและปีศาจจนสิ้นซากมาล้านปีก่อน มันคือสิ่งที่กำเนิดมาจากการหลอมรวมกันระหว่างพลังปีศาจของกองล็อกภัยพิบัติทารกมารและพลังปีศาจจากไข่มุกพิษสวรรค์ ซึ่งเนื้อแท้ของหมื่นพิษไร้ชีวิตนั้น ไม่ใช่แค่พลังปีศาจและไม่ใช่แค่พิษ
เจ้าต้องการจะสื่ออะไรกันแน่
ที่ข้าหมายถึงก็คือ หากพิษร้ายแรงได้สัมผัสกับพลังปีศาจของทารกปีศาจ มันมีโอกาสสูงมากที่จะเกิดการกลายพันธุ์ที่น่าสะพรึงกลัวขึ้น และเมื่อถึงตอนนั้น ช่างเถอะ ข้าพูดจบเพียงเท่านี้ หยุนเช่อ พวกเราไปกันเถอะ นี่คือการจงใจปลูกฝังเงาแห่งความหวาดกลัวที่น่าสะพรึงกลัวลงไปในใจของเฉียนเย่ฟ่านเทียนโดยตรง
พิษร้ายกับพลังทารกปีศาจรวมกัน จะเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นจริงๆอย่างนั้นหรอ
ท่านพ่อ ดูเหมือนว่านางกับหยุนเช่อจะไม่ได้มาเพื่อผนึกบรรพกาลแห่งห้วงนิรันดร์นะเจ้าคะ นอกจากนี้ นางดูเหมือนจะค้นพบตัวตนของข้าแล้ว แต่แสร้งทำเป็นไม่รู้ พูดง่ายๆก็คือ นางไม่ได้มาเพื่อข้าเช่นกัน
ข้าว่าพวกเขามุ่งเป้ามาที่ข้ามากกว่า
เป็นยังไงบ้าง สามารถฉีดพิษสวรรค์เข้าไปได้หรือไม่
งานใหญ่สำเร็จแล้ว อีกสามชั่วยามพิษจะกำเริบอย่างเต็มที่
ดีมาก งั้นพวกเราก็แค่รอให้พิษในตัวเจ้าจิ้งจอกเฒ่าเฉียนเย่นั่นกำเริบเถอะ
จักรพรรดิเทพ เกิดอะไรขึ้น
นี่มัน
พลังปีศาจกำเริบงั้นหรอ แต่ว่าหยุนเช่อเพิ่งจะชำระล้างให้เมื่อไม่กี่ชั่วยามก่อนเองนะ
พิษ มันคือพิษ
จักรพรรดิเทพ ท่านจักรพรรดิเทพ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ